สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หายหน้าจากวงการกลายเป็นคุณพ่อลูกสอง ชีวิตล่าสุดหลุยส์ อัมรินทร์ กลายเป็นคุณพ่อลูกสอง เป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มชื่อดังด้านวิกหมอชิต ที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตาสำหรับหลุยส์ อัมรินทร์เข้าวงการจากการประกวดมาก่อน จนชนะเลิศกลายเป็นขวัญใจสาวๆ ยุค 90 หลังจากนั้นก้าวเข้าสู่เส้นทางนักแสดงประกบคู่นางเอกใหม่ในขณะนั้น อ้ำพัชราภา เรื่องคู่เขยคู่ขวัญ นอกจากนี้ยังเคยฝากผลงานละครไว้มากมาย เช่น หนุ่มทิพย์ แม่มดเจ้าเล่ห์ ทายาทอสูร ต่อมาเปลี่ยนมารับบทร้าย เช่น ปลาบู่ทอง และเพลงรักข้ามภพ เป็นลูกชายของนายมงคล สิมาโรจน์ อดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพ รวมทั้งนักการเมืองพรรคไทยรักไทย และเป็นน้องชายแท้ๆของนายพิมุก สิมาโรจน์ อดีตสภาผู้แทนราษฎรพรรคไทยรักไทย เขตบางพลัด ช่วงเวลานั้นหลุยเริ่มโด่งดัง ทำให้ผู้คนรู้จักมากยิ่งขึ้น เรื่องความรักหลุยคบสาวในวงการนานถึง 2 ปี แต่ว่าถูกบอกเลิกด้วยเหตุผลว่าดีเกินไป สาเหตุที่ห่างหายจากวงการบันเทิง เพราะหลุยตัดสินใจไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ทำให้ห่างหายไปเรื่อยๆ และมีผลงานน้อยลง หลังจากเจ้าตัวต้องไปเรียนต่อ ได้กลับมารับงานราชการ แฟนๆ อาจเห็นหน้าตาในจอแก้วน้อยลง หลุยได้ถ่ายละครควบคู่กับการเรียนปริญญาโทไปด้วย เจ้าตัวเคยรับราชการในกระทรวงอุตสาหกรรม และยังเป็นนักธุรกิจด้วยการมีกิจการเป็นของตนเอง ในฐานะกรรมการผู้จัดการบริษัทแววดัง ซึ่งเป็นธุรกิจประเภทบันเทิง และเป็นนักวิเคราะห์หลักทรัพย์ประจำบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ ปัจจุบันหลุยแต่งงานกับคุณจอย สาวนอกวงการทายาทธุรกิจโลหะ มีทายาทด้วยกัน 2 คน ลูกชายคนโต 6 ขวบ คนเล็ก 2 ขวบ หลุยยังพูดว่านึกถึงงานในวงการแสดง และไม่ทิ้งผลงานหน้าจออย่างแน่แท้ เพราะยังเรียกตัวเองว่าเป็นนักแสดงอยู่เสมอ ปัจจุบันคุณหลุยมีงานในวงการบันเทิงให้เห็นอยู่เรื่อยๆ ควบคู่กับการทำงานประจำ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ